คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ในคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับ เลขสองตัวเป็นชุดใหญ่นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ไม่ได้ให้ไว้หลายงวดแล้วนะครับสำหรับเลขสองตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบ สูตรนี้นะครับเข้าต่อเนื่องมาด้วยกันประมาณสี่งวดนะครับ สูตรที่เรานำมาใช้ก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก หน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบน บวกศูนย์บวกสองบวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็จะได้หกเลขนะครับ นำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัวแล้วก็ใช้หกเลขที่ได้นะครับมาทำเลขกันเบิ้ลด้วย ดูตัวอย่างกันนะครับสักสองงวด หาวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับใช้ ผลวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นตัวตั้ง วันที่หนึ่งนะครับห้าห้าเก้า สามห้าสองเลขท้ายสองตัวสองศูนย์ สามบวกสาม บวกสองบวกสองบวกสอง ก็ตามสูตรเลยนะครับ สามนะครับเป็นหลักร้อยนะครับสองครั้งเลขสองอีกสามครั้งนะครับหน่วยบน สามบวกสามได้หก สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองนะครับก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขสองไปบวกเลขคงที่ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้ หกบวกสามคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง ก็จะได้หกเลขนี้นะครับสอง สี่ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวนะครับ เรียงจากน้อยไปมากนะครับก็เริ่มที่เลขศูนย์ ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ต่อไปก็หนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สี่ หก สี่ เก้า แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นหก เก้านะครับ ใช้หกเลขนี้ทำกันเบิ้ลด้วยนะครับไว้ข้างล่างนะครับกันเบิ้ล ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ หก หก เก้า เก้า ก็ไปดูผลกันนะครับสิบหกมิถุนายน ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับห้า ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า สองเลขท้ายสองตัวศูนย์ หก สองตัวบนนะครับเก้า สอง อยู่ตรงนี้นะครับเก้า สอง สอง เก้า ตัวนี้เป็นสูตรโต๊ดนะครับไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับ ตรงๆให้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง สองตัวล่างนะครับออกศูนย์ หก เข้าตรงๆนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะเป็นสูตรโต๊ดนะครับไม่ใช่สูตรตกตก ถูกต้องนะครับ ทั้งสี่งวดที่เข้ามานะครับต้องเข้าครบทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง มาต่อกันที่งวดต่อไป ตัวอย่างของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเราจะหางวดนี้ใช้ของวันที่สิบหกมิถุนายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสองเลขท้ายสองตัวศูนย์หก สามบวกสามบวกสองบวกสองบวกสอง ก็ตัวเลขคุ้นๆนะครับเหมือนกับ งวดก่อนนะครับตัวเลขชุดนี้ ได้สิบสองนะครับรวมกันเอาไปบวกกับเลขคงที่นะครับ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกสามคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกกับหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง จับมาวินกันนะครับอยู่ทางขวานะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สี่ หก สี่ เก้า แล้วก็ หก เก้า เลขเบิ้ลนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ หก หก เก้า เก้า แล้วนะครับ ไปดูผลกันนะครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมา รางวัลที่หนึ่งออก เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หก เลขท้ายสองตัว เก้า หนึ่ง สองตัวบน สี่ หก นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สองตัวล่าง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เห็นกลับกันด้วยนะครับ ถูกต้องนะครับ ตัวเลขในงวดนี้ก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับ อยู่ในกลุ่มชุดเดิมเหมือนกับงวดก่อน ต่อไปเป็นสถิตินะครับ สี่งวดที่เข้ามา มีครบทั้งห้าหลักอยู่หนึ่งงวดสองงวดนะครับ แต่ไม่เกี่ยวนะครับเราหาแค่สองตัวบนนะครับกับสองตัวล่าง เรามาหาของวันที่สิบหกกรกฎาคมกันนะครับใช้ผลวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออก เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หก เลขท้ายสองตัว เก้า หนึ่ง สองบวกสอง บวกหกบวกหกบวก หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบน สองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกหกได้ สิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกหก ยี่สิบสอง ก็ใช้เลขสองนะครับไปบวกเลขคงที่ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกสามคงที่ได้เก้า เก้าบวก หนึ่งคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกกับหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง ก็จะได้เลขดังนี้นะครับ สอง สี่ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัว ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สี่ หก สี่ เก้า แล้วก็หก เก้า กันเบิ้ลจะอยู่ข้างล่างนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ หก เก้า เก้า สรุปนะครับเลขสองตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครมีเลขเด่นก็เอามาเน้นได้ เลขดับก็เอามาตัดได้นะครับ ให้มันเหลือน้อยชุดลงนะครับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิด มีเข้า มีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณ ติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ